ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเดือนพฤษภาคม 2551 โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพมหานคร ได้นิมนต์อาตมาภาพไปบรรยายเรื่องสติกับการทำหน้าที่หรือทำงาน เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ ท่านี้เพื่อสั่งสม สติในการทำงาน ครั้นในสติในการทำงานเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างไร อาตมาจะแนะนำให้ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจ แล้วอยากจะให้ไปเทศต่อ ไปบอกต่อไปอบรมต่อ สติในการทำงานมันมีกระบวนการอยู่5กระบวนการ คือ รู้ว่าถึงเวลาออกศึก หายใจเข้าลึกๆ3ครั้ง ตั้งใจไปทำหน้าที่ มีความกระปี้กระเป๋า เข้าสู่กระบวนงาน นี่คือสติในการทำงาน ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ว่า รู้ว่าถึงเวลาออกศึก หายใจเข้าลึกๆ3ครั้ง ตั้งใจทำหน้าที่มีความกระปี้กระเป๋า เข้าสู่กระบวนงาน ทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน นี่เป็นเวลาปกติของมนุษย์ รู้ว่าถึงเวลาออกศึก ให้คิดว่างานเป็นข้าศึก ที่เราจะต้อง ชนะ ให้คิดว่าเราเป็นขุนศึก ที่เราจะต้องรบ ข้าศึก ย่อมพ่ายแพ้ขุนศึก ผู้มีความเก่งกล้า ชาญฉลาด เราต้องนึกอย่างนั้น เรียกว่ารู้ว่าถึงเวลาออกศึก หายใจเข้าลึกๆ3ครั้ง นะ ตื่นนอนขึ้นมาหายใจลึกๆ3ครั้งท่านและจะทำงานอะไรหายใจลึกๆ3ครั้งแต่ละงานแต่ละเรื่อง เพราะลมหายใจคือสติ ตั้งใจทำหน้าที่ ไปตั้งใจทำหน้าที่ไป มีความกระปี้กระเป๋า สดชื่นลื่นเริง สดชื่นลื่นเริง ให้เห็นว่า งานเนี่ย จะหนักหนาสาหัสอะไรก็ตาม งานหนักงานยาก งานใหญ่ งานยุ่งนั่นคือผลประโยชน์สูงและเป็นการแสดงความสามารถของเรา ต้องมีความกระปี้กระเป๋า เข้าสู่กระบวนงาน คราวนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนงานแล้ว เราจะทำอย่างไรนั้น ตอนหน้า จะนำมาคุยให้ฟัง